เอาขาขึ้นยกขาขึ้น เอาขาขึ้นนี่ลากขามันก็ อันนี้สิ <laughs> โอ้ยธัญญาหลบ <laughs> ธัญญาหลบนี่หลบโดน kawa นะ
ธัญญามาค่ะธัญญา
เมื่อยยังเมื่อยยัง
ธัญญา
เอาขาขึ้นนี่
เหยียบสองข้างนะเหยียบสองข้าง พร้อมยัง ไปเลยไป กินอยู่ป่ะเนี่ย
ลงยังลงยัง ไม่ลง <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยจับแน่นๆนะ
จะว่า
อุ้ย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 ฮะ จับกันนะ